สวัสดีค่ะร้านพูลลูนยางแตกนะคะคลิปนี้นะคะมาจัดโปรนะคะล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยค่ะเป็นล้อใหม่แกะกล่องนะคะรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะเป็นล้อกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกเลยนะคะสำหรับใครหาสเปคใส่แล้วไม่ล้นไม่ยื่นล้อไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะนี่เลยนะคะ แปดจุดห้า ทั้งสี่ลูกนะคะออฟสามสิบห้าด้วยนะคะใส่รถตู้ได้นะคะรถตู้ไม่ติดประตูแล้วก็ไม่ล้นนะคะแล้วก็ใส่กระบะนะคะใส่กระบะแล้วก็ไม่ล้นด้วยนะคะชุดนี้นะคะนี่เลยนะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะมีชุดไหนบ้างเอ่ยนะคะมาชมกันเลยชุดนี้เป็นแม็ก เอส เอส อาร์ นะคะสีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลเป็นแม็กใหม่แกะกล่องเลยนะคะแม็กใหม่แกะกล่องเลยนะคะแกะออกจากกล่องเลยนะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเป็นสเปคกว้าง แปดจุดห้าสี่ วงนะคะนี่เลยนะคะมาพร้อมกับยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะปี ยี่สิบ นะคะนี่เลยนะคะชุดนี้ทั้งแม็กทั้งยางสี่ล้อนะคะไม่ได้ขายล้อละนะคะลูกค้าหลายคนล้อละหรือเปล่าขายสี่ล้อเลยนะคะได้ไปสี่ล้อเลย หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทได้สี่ล้อเลยนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะแล้วก็มีชุดนี้ค่ะเป็นแม็ก เอส เอส อาร์ สีเทากันค่ะมีสีน้ำตาลแล้วก็ต้องมีสีเทากันให้ด้วยนะคะชุดนี้เป็นแม็ก เอส เอส อาร์ สีเทากันนะคะชุดนี้กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกออฟสามสิบห้านะคะชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะรถกระบะใส่ได้นะคะใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะรถตู้ใส่ได้เลยนะคะหกรูนะคะชุดนี้นะคะกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกไม่ยื่นไม่ล้นนะคะยางหน้าเป็น สองสามห้า สี่ห้า สิบแปด นะคะคู่หลังเป็น สองหกห้า สี่สิบ สิบแปด ค่ะ นะคะชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะหรือว่าสำหรับใครอยากได้สภาพเหมือนเบิกใหม่เลยนะคะตรงนี้เลยนะคะชุดนี้นะคะ เอส เอส อาร์ นะคะกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกเป็นล้อใหม่เหมือนกันนะคะใหม่แกะกล่องเลยนะคะรัดด้วยยางปี ยี่สิบสาม นะคะยางปี ยี่สิบสาม ตุ่มหน้ายางยังติดนะคะสภาพคือเหมือนเบิกใหม่นะคะแต่ราคาย่อมเยาเลยนะคะชุดนี้ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบสาม ค่ะนะคะล้อใหม่แกะกล่องนะคะชุดนี้คือสภาพเหมือนเบิกใหม่เลยค่ะดอกยางนะคะยางตุ่มหน้ายางยังติดอยู่เลยนะคะนี่นะคะตุ่มหน้ายางยังติดอยู่นะคะสภาพคือเหมือนเบิกใหม่มากค่ะนะคะถูกกว่าเบิกใหม่แน่นอนค่ะชุดนี้นะคะถูกกว่าเยอะเลยนะคะยางปี ยี่สิบสาม นะคะชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะชุดนี้นะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้ ก้าร้อย บาทค่ะ แม็ก เอส เอส อาร์ ล้อใหม่แกะกล่องนะคะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกค่ะ ยางปี ยี่สิบสาม ตุ่มหน้ายางยังติดนะคะ สภาพคือเหมือนเบิกมากเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะหกรูนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ เป็นแม็ก อาร์ อี สามสิบ นะคะ อาร์ อี สามสิบ ชุดนี้สีเทากันค่ะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกเหมือนกันนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางเป็นยางปี ยี่สิบ นะคะ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางเน้นๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ชุดนี้ทำโปรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ล้อกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูก สี่ลูก ยางปี ยี่สิบ นะคะ ไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ หกรูนะคะ ชุดนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็มี ห้า รู หนึ่งชุดค่ะนะคะ ห้า รูชุดนี้นะคะ เป็นแม็ก ที ซี นะคะ ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ ลายมาใหม่เลยนะคะ แม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ แม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ยาง สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด คู่หลัง สองแปดห้า สี่สิบ สิบแปด นะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ ห้า รู หนึ่งหนึ่งสี่ นะคะ แม็ก ที ซี ค่ะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ วงนะคะ สำหรับใครเอาไปใส่เทพๆหล่อๆเลย ชุดนี้นะคะ แม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ ราคาจัดโปรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่นะคะสำหรับโปรล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ เราก็จัดให้เลยนะคะ ราคาถูกกว่ามือสองแน่นอนเลย นะคะสำหรับใครชอบสเปคใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ต้องล็อตนี้เลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ร้านพูนลูนยางแตกนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหนึ่งเก้า เก้าหกห้าเก้า นะคะ หรือว่า add ไลน์ได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหนึ่งเก้า เก้าหกห้าเก้า นะคะ ใครอยากจะมาดูมาชมของที่ร้านนะคะ ปักหมุดเข้า Google นะคะ พิมพ์ว่าพูนลูนยางแตกนะคะ พอพานสระอูนอนหนูลอลิงสระอูนอนหนูนะคะ พูนลูนยางแตกนะคะ ต่างจังหวัดมีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งนะคะ ลูกค้าแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ ส่วนใครนะคะ อยากจะมาเทิร์นล้อ ใครมีล้อเดิม มีล้อแต่งล้อสภาพไหนก็ได้นะคะ ใครอยากจะเอามา turn turn ได้นะคะ ที่หน้าร้านเลยนะคะ turn ล้อนะคะ ราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้ง turn ล้อนะคะ ราคาจะลดลงอีกนะคะ เพิ่มเพิ่มแค่หลักพันเท่านั้นเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ร้านพูนลูนยางแตกนะคะ อยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดจังหวัดปทุมธานี ธานีค่ะ ขอบคุณค่ะ